You feel fucking me. You feel fucking me. You feel fucking me. Come on. You feel fucking me.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว AKClub Model Car ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่ฟอร์ดสายเปย์อีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะฮะพี่ฟอร์ดได้มีรถอยู่หนึ่งคัน ซึ่งเป็นนี่เลย Honda NSX Spoon นะครับ คันนี้พี่ฟอร์ดได้ทำการ custom มาใหม่นะครับ เป็นงานของลูกค้าเขาได้สั่งพี่ฟอร์ดทำนะครับผมก็ตัวนี้เขาจัดเป็นตัวพรีเมียมมาให้เลยนะครับผมพี่ฟอร์ดก็ทำการ custom ให้กันแบบสมใจอยากกันไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะ ก็อันดับแรกนะครับ เจ้าตัวรถคันนี้นะมันมาเนี่ยเป็นสีขาวมาครับพี่ฟอร์ดก็ได้ทำการลอกสีไปเลยนะครับผมแล้วก็มาทำเป็นสีเหลืองตัดน้ำเงินนะครับ แล้วก็ติด decal เป็น Spoon Sport แล้วก็จะเป็นพวกสปอนเซอร์ต่างๆ อย่างเช่นโยโกฮาม่าโชวาเอเลสนะครับแล้วก็จะเป็นไทวันนี่ประมาณนี้ครับ ด้านหน้าก็จะเป็น Spoon นะครับผมที่เพิ่มเติมขึ้นมาแน่ๆเลยอย่างที่เห็นนะครับ จะมีเป็นท่อ hood ด้านบนนะครับพี่ฟอร์ดได้ทำการใช้ epoxy ปั้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำสีขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนไฟท้ายเดิมครับ ไฟหน้ามันไม่มีนะครับผมสำหรับตัวนี้แล้วก็ล้อนะครับ ลูกค้าเขาอยากได้แบบให้มันตรงรุ่นหาที่ตรงรุ่นที่สุดแล้วก็จะเป็น ซี อี ยี่สิบแปด ตัวนี้นะครับ ซึ่งขอแบบมีดิสเบรกนะครับ ส่วนปั๊มเบรกก็จะใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ประมาณนี้นะฮะ fitment ครับ เอาแค่แบบสวยๆหล่อๆกันแค่นั้นพอครับ ประมาณนี้ครับ ใช้ epoxy ติดเพื่อความแน่นหนาไม่ขยับเขยื้อนนะ เพราะว่าใช้ดินน้ำมันกาวบางครั้งมันขยับได้นะครับ พี่ฟอร์ดก็จะใช้เป็น epoxy ติดไปเลยนะครับ ในสำหรับการโมรถของพี่ฟอร์ดก็ประมาณนี้ครับ มาแชร์เทคนิคดีๆนะครับ เคยลองแล้วนะ อันนี้พูดตรงๆนะครับ เคยลองแล้วแหละ ไอ้สำหรับดินน้ำมันกาวนะครับ บางทีเนี่ยมันเป็นยืดๆครับ พอเวลามันโดนความร้อนนะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นพี่ฟอร์ดก็จะติดเป็น epoxy Tamiya Putty ไปเลย ซึ่งไม่ให้มันขยับเขยื้อนไปไหน และรถโม custom ทุกคันที่พี่ฟอร์ดทำพี่ฟอร์ดจะติดด้วยวิธีนี้ทั้งหมด ก็นะฝากเอาไว้ด้วยครับสำหรับ Honda NSX Spoon นะครับ งานของโทมิก้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าเขาส่งมาให้พี่ฟอร์ดทำนะ แล้วก็เรื่องทำรถนะครับ ตอนนี้พี่ฟอร์ดก็ไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเน้นไปทำงานเป็น body resin แล้วนะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะได้จริงๆ รอไหวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองติดต่อทาง ID Line ได้ พี่ฟอร์ดก็ยินดีนะครับ ถ้าลูกค้ารอไหวอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ มีประมาณนี้ Honda NSX เดี๋ยวพี่ฟอร์ดถ่ายรูปสวยๆไว้ให้นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ว่าพี่ฟอร์ดจะมารีวิวอะไรหรือมา custom รถอะไรให้กับน้องๆดูสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ